เป็นวันพระน้อย
ไง คอยซื้อน้อย
โอ้ยมันเถียงยังไง
สมพ่อเราน้อย
น้อยแต่ซื้อเด้ออันนั้นใหญ่อยู่
ไม่หยังเจ้าค่ะ
ตำแหน่ง คอยละเป็นเจ้าอารวาสอยู่วัดเนี่ย
โอ้ยเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสพละ เอามาแล้วก็ตั้งใจนะโยมเด้ออาตมากสิเทศวันนี้เป็นวันพระ บาทเนี่ย
ฝ่าลงทอผู้ขาเฝ้า
โอ้ยมาวัดนะว่ากใจเย็นๆทำใจให้สงบซุ่มเย็นขึ้นกันน้ำฟังเทศฟังธรรมสักก่อนสีฟ้าไปสักที
ฟังดูแล้วล่ะหลวงพ่อ
ไว้ ไม่ติดศูนย์แล้วอ่ะ ป่านี้เรือทางไหน ล
อย่าน้ำเถอะหลวงพ่อ
ง
อย่าน้ำเถอะผู้ขาเฝ้า
เอาที่ฟ้าไปตายใส่กรียก
ไว้
เอาขั้นฟ้าพนันก็เอาน้ำมา
เอา
ให้มันแล้วมันตัว
ขี้ยานน้ำแล้วบ่โอ้ยขาจะเข้าขาจะเข้า
แม่น อยากน้ำแล้วคอยกระเทศสันนะที่คอยกระเทศไปนอนเว้น ไม่หยัง
กะกูไปเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กะกูไปยังข่อยโทรหาดับเพิ่งพ้นกับเมื่อวาน นี่
ไม่หยัง
ก็อยากอีแม่มันเหรอล่ะ
โอ้
ให้ยายสายหยาดผู้เดียวหันละ อยากผู้เดียวก็ได้ เออหยาดยายหยาด
ตั้งใจนะโยมเด้อระลึกถึงคุณแพ่คุณหมอ
ข่อยสิต้อบุญ คุณแม่คุณพ่อ
เออนั่นละอาตมาบอกโตด เฮ้ยยะถาวาลีวหาปาลี ผู้เลนกีสา ไปแล้ว
ไปเร็ว
เอาโยมสาไปแล้ว
เอา ไหนไหนกันไหนไหนเพิ่นไปแล้ว
ที่จังใด
หลวงพ่อ
เออ
เต้ยสาวน้ำพ่อให้ฟังในเจ้าค่ะจักก่อน
โอ้ย มันมาสิคือละโยมสิให้เต้ยตันน้ำพ่อกัน
โอ้สิบักกวากใส่หัวเลยมาเต้ยขึ้นอีก
เอาย่อไปข้างหลังวัดกุลาอาตมาตีไปสัน
พี่น้องเอ๋ยตะเว้นขึ้นสวยแล้วบักท่องแบกไถยาง ยางน้ำกันกับเป็นนางบัวทองเป็นเมียแก้วน้ำกลหาบกระบุง
มาล่ะมา
ทองจุงควายไปยังทุงหน้าท่ามไปตามวาง หนทางไก่กับบ่อไก่สวยแล้วจังหอดหน้าสาแล้ว
วันเขาน้ำอายเด้อ
จ้าหลวงพ่อ
พอแต่หอดหน้าแล้วบอกเมียแก้วพีสิไทย ให้เจ้าถาขั้นแท่ไปเอายาเครือออกให้เกียง ท้องไถหน้าจนสีเทียงตะเว้นสูงกะเริ่มเมื่อยคุ้มไถหน้าไปเรื่อยท้องนั่นเริ่มบ่ไหว
เฮ้ย ยางซาแล้วกูสิจีมึงเด้เฮ้ย ไป อยากเฮ็ดแค้นตายแม่แท้
เป็นจังไดอ้ายมันคือส่งกับเพิ่นกับฝากคักแท้ เดี๋ยวบัวหาน้ำให้อ้ายกินเด้อ อ้ายสิได้ใจเย็นขึ้นจักหน่อย เป็นจังไดอ้าย
เฮ็ดยากเฮ็ดแค้นตายแม่มันแท้ ใส่ละเขากูอะ
บัวก็บ่ได้เอาเข้ามาแล้วอ้าย
บ่ได้เอามา มึงหอบมาหยัง
ใจเย็น แม่เพิ่นว่า
มันอยู่ไส
ก่อน แม่ไม่ละลูกหลา มากินข้าวซะก่อนลูกนะ
ข้าจะไม่รู้ กูหิวข้าวอ่ะ ฮะ
เห็นแม่ ลูกหลา
มึงแน่เบิ่งตะเวนมึงน่ะมึงเบิ่ง
กินข้าวซะก่อนลูกใจเย็นๆลูกนะ
ตะเวนว่าแล้วมึงหัวแต่มาสิ ฮะ ใส่ห่อเขากู
แม่อัดมาเต็มปีเลยได้ลูกหลามา มากินข้าวซะก่อน
นี่ติ นี่ติกล้องเขากู
กินเบิ่งก่อนลูก
กล้องเขาน้อยๆซ้ำนี่ติ กล้องเขาน้อยๆซ้ำนี่ติฮะ
เจ้าแม่ก็แม่เสีย แม่ โอ้เลือด แม่ก็บ่หายใจ ไอ้ทอง แม่บ่หายใจแล้วไอ้
แม่ แม่ เอาเลือด แม่
มึงก็อยากจะตีกับแม่ได้
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจ
ตีกับแม่
แม่ตื่นเลยแม่ แม่จะตายแล้วแม่ แม่ไม่ได้ตั้งใจว่าแม่เขาไม่ได้ตายหรอก
แม่สิได้จังได้
ถ้ากันเป็นหยังมาให้เงินเออใครรู้
สวยดี
แม่ไม่ตายแล้วยาย
เป็นหยังตายเป็นหยังตายแล้วก็ดีอยู่เศร้าดีลูกนะเป็นหยังลูก เป็นหยังลูก
ไม่ตายแล้วแม่
ตำรวจตำรวจ
เจ้ายังเป็นอย่างนั้น
ฮัลโหล ตำรวจ แจ้งเหตุค่ะมาด่วน
ไปเป็นหยังไปเป็นหยัง ไอ้มียังนี่
โอ้ยตำรวจยังคือสิมาไว้แต่มันผู้ใดมาอีกมัน
ตำรวจแล้วเนาะตำรวจได้นี่แม่
ฮะ
ตำรวจได้นี่
อ๋อตำรวจหยังมาที่ใส่สุดจังซี่เดี๋ยวนี้ ถามสิเล่าถามสิเล่า
ใส่ชุดนั้นจะเป็นตำรวจที่เขาตัว
เอา
ยังมาตำรวจ
ท่านว่าเจ้าเป็นตำรวจเจ้าซื้อหยังก่อน
เอาด้ามสอไหม
ดาบสอนแล้วเป็นตำรวจ มา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่
วางไหน
เอา เจ้าหน้าที่ยังคือเหม็นกินเหล้าแท้ เจ้าหน้าที่จะมาตรวจราชการบ่นี่จังไหนต้องกินเหล้ามาเดี๋ยวนี้ฮะนะ
เอามาคุ้มงานเนี่ย
งานทุกงาน
เอาเขาซื้อให้กินนะเขาซื้อให้มาท่าด้วยกันเรา
เอาเพิ่นซื้อให้กินไม่ได้ซื้อให้ข้า
เฮ้ยเขาซื้อให้กิน
อุ้ยถ้าฉันเป็นเจ้าหน้าที่บักทอง
นะ เอา
มันขา
อันขาเนี่ย
จับเลย
แม่จับเลยเหรอเว้ยจับเลยเหรอจับเลยเหรอดับจับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเลยฮะ
ถ้าจับจังสี่ผลลงโทษมันจะได้รับบทแบบไหน
เอา ขาคนตายไปนี้มีแต่ปาดข้อปะหารอย่างเดียวแล้วมันไป
มามันเจียนนะ
แม่มันนี่
นี่ฮะ
ไม่ไอ้หัวน้ำจะบาดได้เถอะเว้ย โอ้
บักซัวลูก
จับดาบสอนนี่กันไปแล้วมึง
โอ้ยออกไปเบิ่งกันนะทั้งหน้าเป็นอีหยังกันเนาะ
ว่า ไม่อย่างอีก
เอ้า ไม่หยังกันละโยม
เอาผ้ามานิมนต์เจ้าค่ะ
เออเป็นอีหยังจังไงนี่คือนอนเอเลียดอยู่จังซี่
โอ้ยยายสาตายเจ้า
ฮะ
ตาย
อีสาตาย
เจ้าค่ะ
ผู้ใดเห็นอย่างมัน
นี่บักก็ขาเมียมึง
บักทอง ตามันคือตัวแท้
หลวงพ่อ
เฮ้อ
เป็นพระเจ้าค่ะ
โอ้ ตายแท้ทั้งบ่บัดที่นี่
ตายอีหลีเจ้าค่ะ
ว่าหันใจอีหลีบ่
แม่เจ้าค่ะ
โยม
ยัง
อาตมาฝากน้ำบัตรเนี่ย
หัว
ศพนี้อาตมาจองแล้วนะ
แม่
แล้วเอาไปวัดอาตมาเด้อ
เอา
เรื่องซ่องจะบอกกันที่หลัง
วัดไหนล่ะเจ้าค่ะ
วัดป่าไร้สิ้นศรัทธาธรรม เอา
โอ้อะไร
ผู้หมวดตัวนี้
ฮะ
แม่นว่าผู้หมวดบ่
เอาดาบ
ดาบสอบ่
แล้วเอิ้นหมวดนั่นเราก็มาค้นเติมไม่ได้ยังไง
เอาดิ
อันหมวดมแมน
อาตมากลับมากันเด้ออย่าลืมไปย่อมเด้อ อาตมาเมื่อก่อน
ไปมาฝากน้ำวัดเรากับเมื่อ
ฮะ
กอง
เอาผู้กองยังไงบ้านี่ ดาบดาบมันเป็นผู้กอง
ดาบ ดาบดิ
ดาบดิ
ถือตีนอีกแล้ว
นี่ก็เติมยศให้กูอีก ดาบสอดาบสอเนี่ย
ดาบสอ
นะ
ก่อนไปที่ตาย
ว่าไงบ้านี่